สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นแนวทางชุด 2 ตัวบนนะคะ ก็เป็นงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ งวดแรกของเดือนเลยนะคะ แล้วก็ตรงกับหวยของไทยนะคะ ตรงกับหวยไทยพอดีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครที่ดูแนวทางของหวยไทยแล้วนะ ก็อย่าลืมดูแนวทางของหวยลาวด้วยนะคะ หวังว่ารอบนี้ก็ไม่น่าจะเบิ้ลแล้วเนาะเพราะเบิ้ลบ่อยจริงๆเลยนะคะหวยลาวช่วงหลังๆนะคะ ก็ตั้งแต่ 7อะ 77 นะไม่ใช่งวดนี้นะ ก่อนหน้านั้นก็มี 77 มาแล้วนะคะ แล้วก็มี 55 77 55 66 อะไรประมาณนี้นะคะ มีไปแล้ว ก็หวังว่าคงไม่ออกเลขซ้ำอีกนะคะ ชุด 2 ตัวบนของเราในงวดนี้ เป็นสูตรตามนี้นะคะ สูตรที่ 1 และสูตรที่ 2สูตรที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นหลักหมื่นคูณด้วย2บวกด้วยหลักร้อย หลักหน่วย แล้วก็บวกด้วย 6 สูตรที่ 2 นะคะ เป็นหลักพันบวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย2 หลักหน่วย แล้วก็บวกด้วย 7 นะคะ สั้นๆสำหรับคลิปนี้เพราะว่าคำนวณแค่งวดละ 2 สูตรเท่านั้นเอง จากสูตรแรกนะคะ หลักหมื่นเป็นเลข 2 2คูณ2ได้เท่ากับ 4 หลักร้อยนะคะ เป็นเลข 7 หลักหน่วยรอบนี้ก็เป็นเลข 7 นะคะเราก็บวกด้วย 6 คงที่ 4 บวกกับ 7 ได้เท่ากับ 11 นะคะ 11 บวกกับ 7 ได้ 18 8 บวกกับ 6 ได้เท่ากับ 14 สูตรที่ 2 นะคะ เป็นหลักพันก็คือเลข 8 บวกด้วยหลักร้อยนะคะ ก็คือเลข 7 คูณ 2 ได้ 14 หลักหน่วยรอบนี้ก็คือเลข 7 สูตรนี้บวกด้วย 7 คงที่8บวก4ได้เท่ากับ 12 นะคะ เราก็บวกด้วย 7 ได้ 9 9 บวกกับ 7 ได้ 16 ชุดนี้ที่เราได้นะคะ ได้แก่เลข 46 แต่ว่าตัวเลขของวันที่ 21 นะคะ 2 ตัวบนออกมาเป็น 64 ก็จะได้เป็นตัวกลับนะคะสำหรับงวดนี้ งวดต่อไปของวันที่ 21 หลักหมื่นนะคะ เป็นเลข 8 คูณ 2 ได้เท่ากับ 16 หลักร้อยก็เป็นเลข 9 หลักหน่วยนะคะ เป็นเลข 4 บวกด้วย 6 คงที่ 6 บวก 9 ได้เท่ากับ 15 5 บวกกับ 4 ได้เท่ากับ 9 9 บวกกับ 6 ได้เท่ากับ 15 สูตรที่ 2 หลักพันนะคะ ขึ้นต้นด้วยหลักพันก็เป็นเลข 0 บวกด้วยหลักร้อยนะคะ เป็นเลข 9 9 คูณ 2 ได้เท่ากับ 18 หลักหน่วยนะคะ เป็นเลข 4 บวกด้วย 7 คงที่ 8 บวก 4 ได้เท่ากับ 12 นะคะ แล้ว 2 บวกกับ 7 ได้เท่ากับ 9 ได้มาเป็นเลข 59 นะคะ ผลของวันที่ 25 ออกมาเป็นเลข 95 ถ้าใครที่มีสถิติ ติดตัวไว้นะคะ หรือว่าสัก 4 เดือนย้อนหลัง หรือว่า 3 เดือนย้อนหลังก็ได้นะคะ จากที่เราสังเกตนะ เลข 95 มาค่อนข้างบ่อยนะคะ 95 93 เนี่ยมาบ่อยมากเลยช่วงหลังๆนะคะ ไม่ออกบนก็ออกล่างนะ แต่จะติดตัวเนี้ยมาบ่อยมาก ยกเว้น 5 งวดย้อนหลังขึ้นไปนะคะ รอบหลังเนี่ยเขาชอบเบิ้ลเนาะ อันนั้นก็ยกเป็นข้อยกเว้นไปนะคะ แต่เลข 59 95 เนี่ยมาบ่อยมาก ต่อไปนะคะ หลักหมื่นก็คือเลข2คูณ2ได้เท่ากับ 4 หลักร้อยนะคะเป็นเลข 6 หลักหน่วยเป็นเลข 5 บวกด้วย 6 คงที่ 4 บวก 6 ได้ 10 นะคะ บวกกับ 5 ได้ 15 5 บวก 6 ได้ 11 สูตรที่ 2 นะคะ หลักพันเป็นเลข 1 หลักร้อยเป็นเลข 6 คูณ 2 ได้ 12 นะคะ หลักหน่วยเป็นเลข 5 บวกด้วย 7 1 บวก 2 ได้เท่ากับ 3 3 บวกกับ 5 ได้เท่ากับ 8 นะคะ 8 บวกกับ 7 ได้เท่ากับ 15 งวดนี้ได้ 15 นะคะ แล้วก็ผลของวันที่ 28 นะคะ ก็ 2 ตัวบนก็ได้แก่ 15 ตรงกับหวยไทยงวดที่แล้วเลยนะคะ 15ต่อไปเลยนะคะ หลักหมื่นเป็นเลข 1 คูณ 2 ได้เท่ากับ 2 หลักร้อยนะคะเป็นเลข 1 หลักหน่วยเป็นเลข 5 บวกด้วย 6 คงที่ 2 บวก 1 ได้เท่ากับ 3 3 บวกกับ 5 ได้เท่ากับ 8 นะคะ 8 บวกกับ 6 ได้เท่ากับ 14 สูตรที่ 2 นะคะ หลักพันเป็นเลข 5 หลักร้อยเป็น 1 คูณ 2 ได้เท่ากับ 2 หลักหน่วยเป็น 5 นะคะ เราก็บวกด้วย 7 5 บวก 2 ได้เท่ากับ 7 7 บวก 5 ได้ 12 นะคะ 2 บวกกับ 7 ได้เท่ากับ 9 เราได้เป็นเลข 49 ออกมานะคะ แต่ถ้าเกิดให้ดูย้อนหลัง ตัวเลขที่ตรงมีเพียงแค่งวดนี้งวดเดียวนะคะ ของวันที่ 28 คำนวณได้ 15 ผลออก 15 แต่ว่าย้อนหลังเนี่ยได้โตโต๊ดทั้ง 2 งวดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลข 49 ตัวนี้ถ้าจะให้ปักหลักเลยจริงๆ คนเป็นเลข 94 มากกว่านะคะ ส่วน 49 ตามที่คำนวณก็ขอให้ใช้เป็นตัวกลับแทนละกันนะคะ สำหรับแนวทาง 2 ตัวบนในงวดของวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ